นานๆนะคะถ้ามีอีเวนต์สำคัญก็ยังพอจะได้เห็นออมสุชารับบทคนบันเทิงอยู่บ้างค่ะ เพราะว่าช่วงหลังจากที่ธุรกิจความงามเปิดตัวทางการนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มีปัญหากับหุ้นส่วน จนต้องไปออกรายการดังนั่งชี้แจงข้อเท็จจริง นักแสดงสาวบอกเลยว่าตอนนี้ขอพักนะคะในเรื่องของงานเบื้องหลังซีรีส์ยูริที่เปิดตัวเฟ้นหานักแสดงกันไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็หันมาโฟกัสกับธุรกิจเป็นหลัก ตอกบัตรเข้างานดูแลกิจการแบบ full time เลยทีเดียวค่ะ
เอ่อ ธุรกิจหลาย ๆ อย่าง หรือการทำงานหลาย ๆ อย่าง ออมนับเป็นโปรเจกต์แล้วกัน เราต้องโฟกัสมันจริง ๆ อะค่ะ มันถึงจะแบบ success เนาะ เพราะออมเชื่อว่าอย่างฟรีนอะ ออมก็ให้เวลาเต็มที่เลย ตอนนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าออฟฟิศ แล้วก็ เอิ่ม ถ้าเกิดว่ามีงานอื่น ๆ เนี่ย อะ อย่างมาวันนี้เราก็อาจจะขอลานิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มา ซึ่งออมคิด ออมเชื่อนะว่าถ้าเกิดว่า เออ เราตั้งใจกับอะไรเต็มที่ แล้วก็ให้เวลา ให้ ให้ความแบบพยายามพัฒนาสิ่งนั้นจริง ๆ อะ มันก็จะไปในทิศทางที่ดีอะ
เบื้องหลังก็เบรกเบื้องหน้าก็ยังเว้นไว้ก่อนนะคะ หากถามว่าจะเห็นออมสุชาคืนจอบ้างไหมเธอบอกว่าอะรอให้มีบทที่เหมาะสมก่อน เพราะว่ายังไงตอนนี้การแสดงก็ยังเป็นสิ่งที่เธอยังรักอยู่เสมอละค่ะ